เปิดใจบีมและออยพูดถึงลูกคนที่5สำหรับครอบครัวบีมและออยที่มีหลายคนติดตามต่างหลงไหลในความน่ารักของเด็กชายเด็กหญิงทั้ง 4 คนเรียกได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักพี่ทีน้องพีและไอวา อัญญา ที่โด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก จนทำให้เกิดกระแสดราม่าเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ พร้อมเผยถึงการวางแผนที่จะมีลูกคนที่ 5 อีกหรือไม่ ในรายการ Woody FM ซึ่งในรายการก็ได้พูดถึงความน่ารักของเด็กๆทั้ง 4 คน และมีช่วงหนึ่งในรายการ Woody FM ซึ่ง Woody ได้ถามถึงการที่มีพี่เลี้ยงออนไลน์ เพราะเห็นคนคอมเมนต์เยอะพอสมควร อันนี้ควรทำไม่ควรทำ ซึ่งด้านออยก็ได้ตอบว่าเราเห็นตัวอย่างจากบ้านอื่นบ้านดาราเรานะคะ ออยก็เห็นแล้วว่ามันมีแบบนี้ ตอนแรกก็คิดว่าเราคงไม่ได้เป็นที่สนใจขนาดนั้น แต่พอเอาเข้าจริงก็มีเยอะเหมือนกัน แรกๆที่เขาคอมเมนต์กลับมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความว่าเราอุ้มลูกไม่เท่ากัน อุ้มคนนี้เยอะกว่า คนนั้นน้อยกว่า เหมือนรักลูกไม่เท่ากัน พอฟังครั้งแรกเราก็รู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็กลับไปย้อนดูว่าเราทำอะไรเขาถึงคิดอย่างนั้น ทำไมเขาถึงรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าเราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นก็กังวลใจ